สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเชฟกระทะทองแดง วันนี้ที่ Kitchen Stadium ของเราในวันนี้เต็มไปด้วยเชฟมากฝีมือทั้งหลาย เชิญพบกับ ประธานสันนิบาตได้ครับ วันนี้ เป็นการแข่งขันของเชฟกระทะทองแดง เชฟสุทน และวัตถุดิบลับของเราในวันนี้ก็คือ แตงกวาเน่าจากตู้เย็นสุทนสองอาทิตย์ เชฟกระทะทองแดง คุณเมียจะบอกผู้ท้าชิงไหม
แตงกวาเน่าก็แดกได้ครับ
การแข่งขัน เชฟกระทะทองแดงเริ่มได้ณบัดนี้อัลเลกุซีน
นะครับ
และกรรมการกิตติมศักดิ์ท่านแรกนะครับ แลนซ์อาร์มสตรอง เขาเป็นแชมป์ปั่นจักรยานเจ็ดปีซ้อนจากฝรั่งเศสนะครับ คนต่อไปครับเป็นกรรมการสาวเจนนิเฟอร์จิม
สวัสดีค่ะ ฉันรู้สึกว่าฉันกินแตงกวาเน่าแล้วฉันจะเสียงดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
และคนสุดท้าย เป็นกรรมการที่มากด้วยประสบการณ์ ยี่สิบห้า ปีบนเส้นทางบทเพลง พี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์
นปูว่านะคราวนี้แล้วนปูได้กินแตงกวาเน่านี่นปูคงจะมีแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงเยอะเลย
เราจะมาสัมภาษณ์กรรมการกิตติมศักดิ์ครับ คุณแลนซ์อาร์มสตรองครับ
ทำก็ง่ายง่ายเบี้ยเขาก็ถูกถูก
ฉันรู้สึกว่า ฉันบายใจ วันสุดท้ายจะได้เป็นภาระแก่ลูกหลาน
เบี้ยประกันจ่ายเพียงวันละหกบาท คุ้มครองสูงสุดถึงสามสิบเท่า ประกันกันยันลูกบวชเลยทีเดียว
เราไปชมการทำงานของเชฟกระทะเหล็กครับ เอาละครับตอนนี้เขาก็ควักน้ำสุกี้พันปีที่เขาหมักบ่มในห้องน้ำ ห้องส้วม เทลงไปนี่
ซึ่ง ซึ่งน้ำที่ทำนี่ก็ไม่ต้องสืบเลยว่ามันคือน้ำจากห้องน้ำของเรา
มันมาจากชักโครก เชฟครับ
ครับ
น้ำสุกี้นี่รสชาติจะออกเป็นไงครับ
ไม่รู้แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดก
นี่คือคำพูดจากเชฟนะครับ คุณชาคิดครับเชฟกระทะเหล็กครับกำลังใช้ กระเทียมเจียวจากไต้หวันและพริกจากจีนแดงนะครับไม่ได้เป็นพริกปลอมแต่อย่างใดนะครับเป็นพริกแดง เราจะไปสัมภาษณ์คุณเจนนิเฟอร์คิงครับว่ากินเผ็ดได้ไหม
แถวบ้านฉันก็กินได้นะคะ คือว่า แดกแดกไปค่ะ แดกเขาก็ขี้ค่ะขี้ขี้กินแล้วขี้อ่ะโอเคค่ะ
ครับกรรมการเจนนิเฟอร์คิมให้สัมภาษณ์ว่าแถวบ้านก็กินได้กินแล้วก็ขี้ขี้ไปเราไปสัมภาษณ์แลนซ์อัมสตรองกันต่อเลยครับกับอาหารมื้อนี้
ผมว่ากับข้าวมื้อนี้คงจะแดกยากเลยทีเดียว ถ้าแดกได้นะ มันคงจะสบายรูตูนเลยทีเดียว
แล้วที่ฝรั่งเศสมีอาหารแบบนี้ไหมครับ
โอ้ อาหารจังไรแบบนี้เหรอ บ้านผมเพียบ
ครับแล้วคนสุดท้ายครับแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงเยอะเพราะเข้าป่าบ่อยนะอาจจะได้พบกับอาหารแบบนี้เยอะครับพี่ปูครับ เอ่อไม่ทราบว่าเคยพบเคยเจออาหารแบบนี้ไหมครับ
ก็เคยเจอนะ เวลาสิ้นเดือนพี่ปูเป็นประจำ ไม่มีจะแดก ค่าหอก็ไม่ได้จ่าย ก็ ก็คงจะสบายรูตูดกันไปอาทิตย์หนึ่งละ
ครับนี่คือคำสัมภาษณ์ครับเราไปดูครับตอนนี้ครับสภาพนี่เริ่มเหมือนแกงส้มแล้วนะครับคล้ายๆแกงส้มแล้ว คุณชาคิดครับตอนนี้เชฟกระทะเหล็กก็กำลังพิสูจน์เอ่อต้นหอมผักชีนะครับที่หมักบ่มในห้องน้ำ ในห้องส้วม
กินได้
เอ่อเสียไหมถามผู้ช่วยเชฟผู้ช่วยเชฟไม่ให้คำตอบครับตอนนี้เชฟกำลังตัดสินใจ
เสียเสียไม่เสียครับแดกได้
เอาแล้วครับเชฟกระทะเหล็กบอกว่าแดกได้ครับ
チェックフォーライブチャット。素人からエーブイ女優までいろんな女の子とあんなことやこんなことが楽しめちゃうムフフなチャット。アダルトナンバーワンディーエムエムライブチャットはエロモード全開でヒートアップ中。チェックファイブ、安心と信頼のサービス。にじゅうよじかんさんびゃくろくじゅうごにちのサポート体制で安心と信頼のサービスをご提供いたします。またお支払い方法もクレジットをはじめ銀行振込、コンビニ、プロバイダー、エディなど多数ご用意しております。その他メジャーな洋画、邦画ディーブイディーなども盛りだくさん、激安販売中。さあ、あなたもアジア最大級アダルト。
เชฟครับ
ครับ
คิดว่าผักชีนั้นยังรับประทานได้อยู่หรือเปล่าครับ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่ก็ต้องกินครับ
เออผมคิดว่า อยากกินเลยดีกว่าครับสภาพมันไม่น่าแดกเลย
โอเคครับ เสร็จแล้ว
เราไปถามผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารครับคุณเจนนิเฟอร์จิ๋มครับคิดว่าเออผักชีเมื่อสักครู่จะแดกได้ป่ะครับ
ฉันก็คิดว่าน่าจะแดกได้นะคะ คือว่าแถวบ้านฉันก็แดกแดกอะแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็โยนทิ้งไปค่ะ โอเคค่ะ
แล้ว นี่คือคำพูดจากผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารนะครับคุณเจนนิเฟอร์จิ๋มนะครับวันนี้เป็นกรรมการกิตติมศักดิ์นะครับ
เวลาเวลาเวลา
เอาแล้วเวลาเวลาผ่านไป สี่สิบห้า นาที เอาละครับเหลืออีกสี่สิบห้า นาทีครับ คุณชาคิดครับ ครับครับ ตอนนี้ทางด้านเชฟก็กำลังนำหมูนะครับ ที่จะขโมยมาจากร้านหมูกระทะนะครับ ในบริเวณแถวแถว เอ่อเชฟ ในแถวแถวโรงแรมที่เราพักอาศัยกันอยู่นะ ตอนนี้ก็บรรจงใส่หมูลงไป เชฟครับ หมูนี้
อร่อยค่ะ
หมูนี้เป็นเป็นหมูเนื้อหมูจากประเทศอะไรครับ
ประเทศอาป๋าค่ะ
เอ่อการพูดอย่างนี้นี่อาจจะโดนลิขสิทธิ์ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าประเทศอาปานี่อยู่ทางด้านโซนตะวันออกเฉียงเหนือของรัฐแอริโซนา ประเทศองค์พระจังหวัดนครปฐม นะครับ
เอานี่ผู้ช่วยเชฟใช่ไหมครับ
ผู้ช่วยเชฟ ใครได้ลองมาดมกลิ่นเนส
เนี่ยมันแดกได้
ปล่อยก่อนดิปล่อยก่อนปล่อยเรื่อย
ไม่
นี่น้ำปลาใช่ป่าวะ
<laughs> เป็นไงต้องกินเฮี้ยมาก
ลงด้านลงแต้ง
ไม่เป็นไรมึงไม่กินกูกินเอง
ก็ไปเอาดิ
เออมึงเอาดิ
กลิ่นบริสุทธิ์มากค่ะ เดือดตอนนี้ก่อนไป
มันไม่เดือดแล้วมันเป็นทอดมันได้แค่นี้
เหรอ
มันจะไม่มันไม่ปุดปุดมันไม่ปุดปุดมันไม่
ของวันนี้ค่ะ
และนี่ก็คือเมนูของเชฟกระทะเหล็ก ซุกี้ เป็นการผสมผสานวัฒนธรรมระหว่างไทยกับญี่ปุ่นได้ลงตัว เพราะว่ามีรสชาติเผ็ด เรามาสัมภาษณ์กรรมการกิตติมศักดิ์ท่านแรกครับ และนำสตอง
รสชาติแม่งโคตรจังไรเลย แต่แดกได้ครับ แดกได้ก็แดก แดกไม่ได้ก็ทิ้งให้หมาแดกครับ ดูครับ
ไปสัมภาษณ์เจนนิเฟอร์คิมครับ
ฉันมานะ ขอร้อยดีค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้แหละ
แดกครับหิว
แดกครับ